กราบสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วนะผมกับช่องคุณชายพารวยนะครับผมวันนี้ผมไปเจอคอมเมนต์อีกแล้วเม้นต์กันอะไรกันเนี่ย <laughs> ก็ขอบพระคุณนะครับผมที่เม้นต์กันมานะครับผมวันนี้ผมไม่เห็นเม้นต์หนึ่ง เม้นต์ทุน 1,000 มาอีกแล้วทุน 1,000 ทุน 1,000 ตีตุ่นแว่นตัวนี้ ครับตุ่นแว่นตัวนี้ bet ต่ำๆ bet น้อยๆทำได้หรือไม่ทำได้ครับผม เดี๋ยวผมมาทำให้ดูเลย ก็ผมทำให้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยผมด้วยนะครับผมผมจะขอบคุณงามเลยครับผม มาอยู่กับเกมตีตัวตุ่นครับผมวันนี้ทุน 1,000 บาทกับการตีตุ่นแว่นเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมีเทคนิคยังไงในการตีแล้วต้องบวกนะครับผม เลือกห้องเนี่ยเป็นห้องแบบตีกับชาวบ้านแล้วกันตีกับเพื่อนๆนะครับผม <laughs> ก่อนอื่นเลยปรับ bet เป็นเลเวล5ก่อนเลยต่ำสุดของห้องนี้คือเลเวล5หรือ5 บาทนะครับผมการตีตุ่นเล็กเนี่ยให้ทำยังไงให้ได้กำไรเนี่ย คือ ตุ่นเล็กอ่ะจริงๆมันแตกง่ายครับผมโอเคไหมเดี๋ยวหาให้ดูก่อน ไม่ออกเลยตอนนี้เจอแล้ว1ตัวนะครับผมไล่เข้าไป1ที เอากระตุกว่ะกระตุกว่ะตัวแรกกระตุกเป็นธรรมดาครับผมบวกมาแล้ว5 บาทเห็นไหม ตุ่นเล็กเนี่ยจะเป็นการคูณ1นะครับผมไม่ได้คูณเยอะแบบตัวใหญ่นะผมขออธิบายก่อน คือคูณ1เนี่ยทำให้เราเนี่ยแตกง่ายนิดนึงไม่ได้ง่ายโคตรจะง่ายเลยครับผมเนี่ยเห็นปะ10 บาท คือการตีแบบเนี้ย ก็คือ ทุนน้อยก็เล่นได้ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่ามันจะค่อยๆไหลนะครับผมไม่ ได้แบบตู้มเดียวแจ็คพอตแตกอันนี้คือการตีแบบ play safe พอไม่บวกแบบนี้ครับผมทำยังไงนี่ครับผมเพิ่มระดับไปเป็นไง เป็นไง ก็คือเพิ่มไป2ขั้นแล้วเราจะได้กำไรนะครับผมถือว่า เป็นการตีเนี่ยที่ค่อนข้างแบบ work มากเห็นปะ ผมให้นิยายเลยคือตัวเนี้ยไม่เกิน5ทีถ้าเกิน5ทีคือคุณต้องแบบโกนหัวลาบวชเถอะ <laughs> คือโกนหัวลาบวชเถอะนะครับตอนนี้30 บาทแล้วโอเคป่ะ มันสามารถปรับเป็นตาม bet ของท่านได้เลยว่าท่านเนี่ยพกตังมาเท่าไหร่ bet เท่าไหร่แล้วแต่ท่านเลยแต่ ขอแบบต่ำๆไว้ก่อนนะครับผมถ้าแบบ safe จริงๆ safe จริงๆทุนน้อยๆจริงๆเล่น 0.5 หรือ ไอ้พวกเนี้ยคือแบบ safe ได้สุดๆเลยนะครับผมมา25ไม่แตก50ป่ะ เรียบร้อยเห็นไหมบวกมาแล้ว100 บาทเป็นไง คือให้ไม่เกิน4ที คือแข็งสุดของมันเนี่ยคือ4ทีครับผมท่านผู้ชม แต่มันอยู่ที่ใจเราด้วยว่าใจเราจะสู้กับตัวนี้ไหมถ้าไม่สู้เราก็ตีทีเดียวไม่แตกเราปล่อยเลย ถ้าเป็นทุน1,000เนี่ยผมจะเล่นเบ็ดเนี่ยประมาณ100 บาท <laughs> ก็คือถ้าไม่แตกก็ขออนุญาตเพิ่มเป็น2ถ้า2ทีไม่แตกเนี่ย ก็ละเลิกใหม่หรือไม่ก็วัดดวงกับมันไปเลยนะครับผม มา ก็100ตุ่นเล็กไปไหนหมดวะเฮ้ย <laughs> เนี่ย10 บาทเนี่ยเพิ่มเป็น10 บาทไหมจะค่อยๆไหลไปเรื่อยเพิ่มไม่แตกก็เพิ่มเนี่ยสักทีนึง ไม่แตกอีกก็เพิ่มไป อันนี้การทบทุนไม่แตกก็ทิ้งเลยครับผมดอกนี้ก็ดอกละ100 บาท2ตัวยังไงโอ้ยสวยอันนี้ เป็นไง เห็นปะ คือมันแตกอยู่แล้วครับผมท่านผู้ชม แต่ไอ้เบ็ดละ100เนี่ยผมบอกเลยว่าของจริง คือไม่รู้เบ็ดมันเกี่ยวหรือเปล่านะครับผมน่าจะเกี่ยวเหมือนกันนะ ก็ต้องปรับเบ็ดตามความเหมาะสมของท่านเลยนะครับผมว่าท่านเนี่ยตี ตุ่นแบบไหน เบ็ดเท่าไหร่นะครับผม คือตุ่นเล็กยังไงบอกแล้วว่ามันแตกครับผม มาอีกตัวครับผมเลงเป้าแล้วเพลี้ยไม่แตกครับผมตอนนี้เพลี้ยไปอีกทีไม่แตกครับผม50เลยเพลี้ยไม่แตกครับผม100นึง เพลี้ย นี่345 บาทครับผม ถึงว่าเป็นไง เทคนิคในการตีของผมถึงว่าผ่านไหม ต้องลองนะครับผม ผมไม่แนะนำให้ทุนแบบทุ่มสุดตัวหรืออะไรพวกนี้ค่อยๆไหลดีกว่านะผู้ชมแต่วิธีนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นวิธีที่ ช้าแต่ชัวร์ very good จริงช้าแต่ชัวร์ครับผมเป็นไง รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะ แห้งหายกันไปหมดแล้ว คือเห็นเราตีตุ่นเล็กไม่ได้เลยไม่ออกมาเลย จะไปตีในห้องจับเวลาก็ได้นะครับผมแบบนี้ก็ ไม่เท่าไหร่ครับผม โอ้โหอ่ะ พอดีกว่าปะเอ้ย2ตัวแถมปะนี่ไม่แตกครับผมเพิ่มเบ็ดไปสวย เอาไปที ไปผ่านแล้วกันตัวเนี้ย คือ ต้องเว้นไว้บ้างผมว่าต้องเว้นไว้บ้างครับผม55 บาทนะ5 บาท แถมตัวนี้ป่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไม่แถมตัวนี้ แถมตัวใหญ่ดีกว่าน่าสนใจ เห็นตัวใหญ่ๆหน่อย กบ กบไม่ เรียบร้อยแตก <laughs> ก็วันนี้นะผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้บวกมาทั้งหมดนะครับผม300 บาทกับการตีตุ่นแว่น ทุนค่อยๆไหลนะครับผมใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่รับชมกันนะครับผมสวัสดีครับ